น้องพลอยลูก น้องพลอย
วันนี้มหาลัยกูประกาศสิทธิ์แล้ว จริง ไอ้เหี้ย มึงกูติด
จริงปะ
กูติดคณะนิเทศ ไอ้เหี้ยกูติดศิลปากรอ่ะ มึงกูยืนเสียงวันหนึ่งเออกูติดศิลปากร เหี้ยนิเทศด้วยอ่ะ
เก่งมาก
อีสัตว์ยืนยันสิก่อนยืนยันสิก่อนเออเออเออ
คุณเกณฑ์นะมึง
เออแต่กูยังไม่ได้บอกพ่อกับแม่เลยอ่ะ
เชี่ย โคตรเก่งเลยเพื่อนกู
กูต้องเอาไปบอกเขาแล้วแหละ
เชี่ยยังเก่งเลยอ่ะ
แค่นี้ก่อนนะมึงเดี๋ยวกูบอกพ่อกับแม่ก่อน
โอเค
ได้จ้าเจอกันมึง พ่อแม่สวัสดีจ้ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วจ้ะ
อ่าเป็นไงบ้าง
ก็ดี
อืม
วันนี้ก็สนุกดี
แล้วขึ้นขึ้นมหกแล้วจะเรียนอะไร
ก็ คิดอยู่จ้ะว่าจะเรียนนิเทศ
อ๋อเนาะแม่ว่าเรียนหมอก็ดีนะใช่ไหมพ่อ
ใช่พ่อคิดอย่างนั้น
อืม น่าสนใจนะลูก
อืม
อืมเดี๋ยวลองศึกษาดูนะ
ได้จ้ะ
อืม น้องพลอย น้องพลอยลูก นี่ ดูแม่ซื้อหนังสือเตรียมสอบหมอมาให้หนูด้วยนะ ลองเอาไปอ่านดูสิ
แต่หนูชอบนิเทศอ่ะ
หนูลองเอาไปอ่านก่อนไหมเผื่อมันจะเปลี่ยนความสนใจของหนูได้
หนูไม่ได้อยากเป็นหมออ่ะ หนูอยากทำงานเกี่ยวกับนิเทศ
แล้ว แล้วหนูคิดว่า มัน จะทำให้หนูมีอาชีพอะไรในอนาคตได้
มีดิเยอะแยะเลย แต่หนูไม่ได้อยากเป็นหมอ
จริงเหรอ
อืม
แม่ว่าหนูลองเอาไปอ่านดูก่อนดีกว่าเผื่อมันจะเปลี่ยนความสนใจของหนูได้จริง
หนูชอบนิเทศจริง
ๆงั้นเอางี้แม่ว่าเราไว้ค่อยคุยกันก็ได้หนูลองเอาไปอ่านดูก่อนก็ได้นะ แม่รักหนูนะ
ๆอืม
คุณลูกบอกว่าลูกอยากเรียนนิเทศ
ไม่ได้ฉันไม่ให้ลูกเรียน
แต่ลูกไม่อยากเรียนนะคุณ
เรียนนิเทศศาสตร์จบไปแล้วจะทำงานอะไร
แต่ลูกบอกว่าถ้าเรียนอันเนี้ยลูกจะมีความสุขนะไม่ลองให้ลูกเรียนหน่อยเหรอ
ไม่ได้ฉันว่าต้องให้ลูกหาที่เรียนที่มันมั่นคงจบไปหางานทำได้
ฉันว่าลองคุยกับลูกก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไปกดดันลูกเลย
งั้นเดี๋ยวฉันไปคุยกับลูกเอง พลอยทำอะไรอยู่ลูก
อ่านหนังสือ
พลอยอยากเรียนอะไรเหรอ
นิเทศ
ทำไมพลอยไม่ลองดูพวกหมอพยาบาลแพทย์
ไม่ไหวจริงๆอ่ะพ่อ
พ่อว่านะเรียนจบไป หางานยากนะลูก
แต่มันก็มีงานรองรับอยู่นะพ่อ
แล้วเงินเดือนล่ะ
มันก็ไม่ได้เป็นปัญหา
แต่พ่อว่าเรียนพวกแพทย์ได้เงินเยอะกว่านะ
แต่หนูไม่ได้ชอบสายนี้อ่ะ
แต่ ที่บ้านเราฐานะก็ ไม่ค่อยดีนะ
แต่เรียนนิเทศมันก็มีเงินเดือนอยู่ไง
มันจะพอเลี้ยงพวกพ่อหรือเปล่านะ
พอทำไมมันจะไม่พอ ก็บอกว่าไม่ชอบสายนี้อ่ะ
แต่พ่ออยากให้เรียน พ่ออยากให้เรียนแพทย์นะ
ก็บอกว่าไม่ชอบสายนี้ไง เมื่อกี้ก็ลองอ่านแล้วมันก็ไม่ได้เข้าหัวเลยอ่ะ
งั้นถ้าพ่ออยากเรียนพลอยก็ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองนะ
แล้วจะให้ทำยังไงก็ไม่ได้ชอบสายนี้จริงๆอ่ะ
แต่พ่อไม่ชอบพ่อไม่เข้าใจ
มันจะแรงหนาวอะพ่อเกแค่นิเทศ
งั้นถ้าอยากเรียนก็หาเงินเรียนเอาแล้วกัน
ได้เดี๋ยวหนูหาเอง
ได้ งั้นก็แล้วแต่พลอยพ่อไม่สนนะ
ก็บอกว่าไม่ได้อยากเรียนหมอจะอะไรนักหนา
งั้นแล้วแต่พลอยพ่อไม่ยุ่งแล้วอนาคตของพลอย
กู กูว่ากูจะออกไปใช้ชีวิตเองว่ะ
เฮ้ยพลอยเอางั้นเลยเหรอ
เฮียอยู่บ้านแม่งก็ เสียสุขภาพจิตอ่ะ กูไม่ได้อยากเรียนแพทย์อ่ะ
อืมมึงลองคิดดูอีกทีนะเว้ย
เออเออ
กูเป็นกำลังใจกูอยู่เป็นกูเป็นกำลังใจให้เสมอนะเว้ยเพื่อน
เออขอบคุณมากมึง
เออเออเออแค่นี้แหละ
เออ แค่ เฮ้ยเอาวะ ถึงพ่อและแม่ที่เคารพรัก หนูขอโทษที่หนูต้องทำแบบนี้ หนูอยากเรียนนิเทศจริงๆ หนูไม่ได้อยากเป็นหมอ หนูไม่มีทางเลือกแล้ว หนูขอออกไปทำตามความฝันของตัวเอง และทำในสิ่งที่หนูเลือกนะ